สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้โครงการของเราก็ได้ทำการมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้ ผมก็ได้ให้ช่างนะครับดำเนินการนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ขึ้นไปฉีดข้างบนหลังคากันเลย เพื่อเป็นการเทสรอยรั่วนะครับ ว่ามี เอ่อ มีการรั่วซึมบนหลังคาหรือไม่ ก็อันนี้แรงกว่าฝนตกแน่นอนครับ อันนี้ดูบนภาพมุมสูงเนาะ ตัวนี้แรงกว่าฝนแน่นอน ก็ฉีดกันแบบนี้กันเลยครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นการล้างแผ่นไปในตัวด้วยนะครับ
จะไว
เพราะว่าเวลาช่างติดตั้งเนี่ย บางทีก็อาจจะมีการ เอ่อ เดินบนหลังคาแล้วก็มีเศษฝุ่น เศษดิน เศษอะไรพวกนี้บนหลังคาของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นการล้างไปในตัวเลย ตัวนี้หลังคาของเรานะ เราใช้หลังคา เอส ซี จี Prestige นะครับ เอ่อ รุ่น Extra Shield Slim สี Midnight Blue นะครับ สีเขาก็จะออกสีน้ำเงินเข้มๆนิดนึง ก็ช่างชุดนี้ที่ผมเลือกมาใช้สำหรับบ้านหลังนี้นะ ถือว่ามืออาชีพมากครับ มากันแป๊บเดียวเสร็จเลย แล้วก็ฉีดน้ำเทสกันแบบ เทสกันอยู่สักพักนึงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เอ่อ เทสมาสัก สักระยะหนึ่งละ พูดง่ายๆว่าเอาทุก เอากันทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวเนาะ ก็หลังคาจะเป็นสีลักษณะนี้ครับ ถ้าดูจากไกลๆนะ จะเป็นลักษณะนี้ สี Midnight Blue พอมองไกลๆจะเป็นสีนี้นะครับ สีออกน้ำเงินเข้มๆนิดนึง แต่ตอนที่ผมเข้าไปใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆ มัน มันจะออกเขียวๆนะ อืม ก็เลยตอนแรกก็ยังแปลกใจอยู่ แต่พอเอามาขึ้นหลังคาจริงๆแล้วมองจากระยะไกลก็สวยดี สวย สวยอยู่ครับ ตัวส่วนตัวเชิงชายที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นเชิงชายของ เอส ซี จี รุ่นพร้อมนะครับผม ก็เป็นเชิงชาย ทู อิน วัน นะ เอ่อ ผลิตจากไม้สังเคราะห์ สีน้ำตาลที่เห็นนั่นก็จะเป็นสีรองพื้นที่เขาผลิตมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีการเก็บสีอีกทีหนึ่งนะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีรอยน็อต รอยสกรูอะไรต่างๆอยู่เนาะ เดี๋ยวก็จะมีการโป๊เก็บสีแล้วก็ทำสีจริงอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าสีจริงจะใช้สีอะไรดี ถ้าตามแบบแล้วเป็นสีขาวอะนะครับ แต่ผม เอ่อ ณ ตอนนี้ตัวผมเองมองว่าสีขาวเนี่ยมันจะ เอ่ มันจะเลอะง่าย อืม มันจะแบบเป็นคราบง่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเป็นสีโทนเข้มๆเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ช่างก็ทำการฉีดหลังคาตรงหลังบ้านนะครับ ตรงด้านหลังก็ ฉีดกันแบบนี้เลยทุกคน ปรับหัวจนหัวแบบ
มันบังกู
หัวแบบแรงด้วยนะ ก็อย่างที่บอกได้มีการเทสไปในตัวเลย
อะไรเนี่ยเรา
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านในนะครับ ระหว่างที่ช่างกำลังดำเนินการฉีด เทสหลังคาอยู่นะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาเนาะ ก็จบไปได้ด้วยดีสำหรับ งานมุงหลังคาของเราในวันนี้นะครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ